เร็วพ่อเจอของดี สวัสดีครับกล้องก่อน
สวัสดีครับ
เอาทำไมไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ
สวัสดีค่ะกล้องก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันครับ
อะไรอ่ะ อะไรอะไรเอามาให้ทำไมอะไร
เจอหมายเด็ด
จริงเหรอ
ไปดูเร็วๆหิวข้าวมากเลยของดีเร็วๆตามไปดู
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ฮะ
เปลี่ยนชุดก่อน
โอ้มันเที่ยงแล้วยังยังเปลี่ยนชุด เจอของดีตามไปดูหน่อยเร็วๆแกงกินตอนเที่ยงนี่
ถ้า
ดูชุดลุงเด่น โอ้โห
ทำไมไม่ไปชวนหน่อยอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่โทร
โอ้ยหมายลับช้าก็ไม่ทันคนอื่นหรอกเร็วแกงตอนเที่ยงนี่เลย สุดยอดเมนูเด็ดครับนี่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  โอ้
ป้าโท
พี่น้องเบิงเบิงเบิงอุ้ยนี่ไม่รถลุงเด่น <laughs> รถไปสวนมาแล้ว เราลองยกยกยกทีละเทสนะยกมา
เต็งเลย
นะ
กำลังเต็งเต็งเลยกำลังงาม
โอ้นี่หมายลับครับปีก่อนที่ได้ดอกละสามโลนั่นแหละเนี่ยดูดูนี่
มันมีเชื้อเล็กๆน้อยๆอีกไหมอ่ะ
เห็ดเพิงเห็ดห้า
มีอีกเหรอ
ไม่รู้ดิ
ตอนเย็นก็ไปไปเบิ่งอีกมันต้องขึ้น
ย่าบอกว่าอยากกินแกงเห็ดได้สักสองดอกก็ยังดี
ได้จริงๆเลย
พอจอดรถปุ๊บก็
รู้สึกว่าถือเลขสมองมือดี
โอ้นี่แกงอร่อยมากครับเห็ดตับเต่าคนเหนือก็ห้องเห็ดห้า นะครับแกงใส่ส้มปล่อย
เอาเอาไปไปไปล่างเอาไปล่าง
ใส่ยอดมะขามอ่อนนี่เอาเอาออกไปโชว์หน่อยว่าได้เยอะขนาดไหนเอาไปจับเรียงดูหน่อย
ไป
คุณ โอ้เนี่ยแกงเลยเนี่ยย่ากำลังหิวข้าวพอดีเลยเนี่ย ดูโชว์
ไปไปบักเมา
อืม ถ้าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาก็ได้กิน้เห็ดเลย
โอ ไปเนี่ยไม่นี่ไหม
กะว่า
นี่ไหม
ขอสักสองดอกนะให้ย่าแกงกินเนาะ จอดรถปุ๊บเห็นเลย นี่ดู
อยากไปเจออ่ะ
โอ้ สุดยอดเมนูเขาครับ อืมบอกคุณไปดูไปดู
กินเป็นว่าผมเพื่อนเห็นเป็นว่า
เออ เนี่ยเดี๋ยวจะแกงกันครับเดี๋ยวล้างเลยแกงเลยแกงหลายๆหิวเข้าวะ
กินกินเป็นไหม
นี่
แกงไว้ตีโรด
แกงหมดเลยอะ เก็บให้ย่าสองดอกเผื่อแกไปแกงมาหลังอีกอืมนี่
แกง
โอ้เห็ดเพิงครับเห็ดห้า
นี่นี่เอาดอกกันแข็งๆอยู่นี่เก็บไว้
อืม
มันนี่แกงมาเลยมันแก่แล้ว
แกงหมดเลยแกงหมดเลยไปตั้งเตาเลยเดี๋ยวไปเก็บ ใบมะขามอ่อนบ้านยายติ๋มอ่ะ บ้านยายติ๋มอ่ะ
ไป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 
เออเตรียมของแป๊บนึงนะแกงเลยนะโอ้โหพอคุณยกโชว์หน่อยพอคุณ ยกยกยกถาดโชว์หน่อย
เอาเอานี่ใส่เอานี่ใส่ถุงเก่าไว้หน่อย
อ่ะ พอคุณยกยกถาดโชว์หน่อยปากินเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหล
ไม่เคยกิน
เห็ดพิษเห็ดพิษเห็ดพิษ
เห็ดเพิงเห็ดห้า
ฮะ
สุดยอดเห็ดตับเต่าเนี่ยมันต้องแกงใส่ ยอดส้มปล่อยนะครับยอดมะขามอ่อนสดฮ้อนๆโอ้โหมีแรงแน่นอนนะคุณนี่คุณมาช่วยเก็บเลยนี่ยอดมะขามอ่อนเห็นไหมนี่ ขอขอยอดมะขามอ่อนบ้านใจลีนี่แหละพี่น้อง มันจะเข้ากันดีครับเนี่ยยอดมะขามอ่อนอย่างนี้นะนี่นี่นี่เด็ดเลยครับ แกงใส่ยอดมะขามอ่อนเดี๋ยวใส่ส้มปล่อยด้วย นู่นเยอะเลยนี่นี่นี่แกงใส่อร่อยเลยครับน้ำซุปมันจะ เปรี้ยวๆนะเห็ดก็จะให้ความหวานครับ กินปงปีปงเดือนครับฝนตกมาแล้วเห็ดตรงนี้มันจะออกนะ ถ้าฝนตกแล้วก็ เหนียวเหนียวเพื่อนๆรู้สึกว่า เนี่ยเหงื่อไหลอยู่ดีเหงื่อไหลเหงื่อตกอย่างนี้นะห้อนอบอ้าวฝนตกหนักๆแล้วอบอ้าวเนี่ยได้กินแน่นอนแกงเห็ดตับนี่ได้ส้มปล่อยด้วยส้มปล่อยกินกับแกงนี่นะโอ้ใหม่ๆป้าป้าหิวข้าวมากเลยปองคุณ
มันเป็นน้ำ
ปองคุณกินข้าวกับอะไรเมื่อเช้า
กินกับกับจำไม่ได้
โอ้ไปแล้วไปแล้วครับแกงส้มปล่อยดีกว่า ส้มปล่อยใบมะขามอ่อนครับล้างเรียบร้อยแล้วดูหากินยากนะนี่ถ้าคิดว่าถ้าขายได้ประมาณเท่าไหร่
ถึงนะนี่
อุ้ยสี่ห้าร้อยเลยมั้ง
ดู เนี่ยนะ
ได้ไหม
เออถ้าขายก็เยอะครับเดี๋ยวหั่นๆเลยเดี๋ยวเราจะแกงกินกันตอนเที่ยงนะครับผมกำลังหิวข้าวมากเลย
เก็บไว้ให้ย่าเดี๋ยวอย่าล้าง
เอออันนั้นเก็บไปให้ย่าหน่อยแล้วกันที่เดี๋ยวแกงให้หมดเลยครับแกงตอนเที่ยงนี่เลย หิวข้าวครับใบมะขามอ่อนๆนะพริกก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะกระเทียมหอมแดงตะไคร้ กะปิ น้ำปลาร้า
ไม่ได้ปาดตรงนี้เลยเนาะ
แค่นั้นก็นัวๆนะครับเออนั่นนะนี่ อืม
ดอกใหญ่มาก
ที่อื่นอาจจะมีเยอะนะแต่ที่นี่ก็มันเป็นเห็ด
ใหญ่ไหม
พอดีอะพอดีอะเนี่ยครับ
พอดีเนาะ
ดู อืมน่ากินมากเลย
สุดยอดค่ะ
พริกแกงก็พริกแห้งนะครับกะปินะครับกระเทียมหอมแดงครับใส่หอมแดงเยอะๆแกงมันจะได้หวานๆครับ ของพวกนี้อยู่ที่วัตถุดิบครับวัตถุดิบของเราสดๆเห็ดของเราใหม่ๆนี่รับรองแกงมาอร่อยครับ
ป้าใส่เครื่องอะไรแล้วล่ะ
ใส่ พริกแกงนี่แหละใส่
อ่า
กะปิเครื่องไอ้กะปิเอ้ยหอมแดงกระเทียมพริกแห้งแกงใส่พริกแห้งจะอร่อย
โอ้
นะครับน้ำเดือดๆใส่ไปเลย
ดูนะ
ใส่ใบใบมะขามไปแล้วนะนี่นะ อันนี้มันไม่ต้องบางคนทางเหนือบางทีก็เขาเรียกแกงใส่อะไร
ใส่ใบ
โฟกัสอยู่ท่าน
ถ้าถ้าถ้าเป็นทางเหนือเขาใส่ใบอะไรเนาะส้มๆอ่ะใบมะเม่า
ใบมะเม่านี่ครับดูโอ้โหแคบลูกเป็นท่าหนึ่งสุดยอดเลยเห็นไหมเรา แกงเห็ดอย่างนี้นะครับมันหากินยากผมหิวข้าวดูลักษณะของเหงื่อลุงเด่นนี่คือถ้าเห็ดตับเต่าเห็ดห้าจะออกอย่างนี้นะครับเหงื่อมันจะไหลอย่างเงี้ย หิวข้าวมากเลย เหมือนขนาดไม่ได้กินกาแฟกินเครื่องดื่มมาเนี่ยมันรู้สึก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บออก ใหม่ๆนี่ครับแกงไปเลย สดกันโอ้โหกินกันทั้งบางครับดู ถ้าซื้อนี่เชียงรายนี่สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทนะครับกิโลหนึ่ง
กิโลละสามร้อยค่ะเมื่อวานไปตลาด
<laughs> ก็ สามร้อยครับช่วงนี้สามร้อยครับ
เมื่อวานว่าจะซื้อมาละ
ร้อนมากเลยเหงื่อ นี่นี่ที่มันตกกันนี่อันหนึ่งนี่นะ เดี๋ยวรอมันสุกครับซดน้ำร้อนๆใส่น้ำปลาร้าเข้าไปหน่อยใส่ใบแมงลักโอ้โหหอมเลยครับรอดูโอ้ดูแกงแป๊บเดียวครับสีสันนี่นะครับแกงเห็ดห้าแกงเห็ดเพิ่งเดี๋ยวใส่ผัก อีตูเข้าไปนะครับหอมเลยนะครับเนี่ยดูสีสันหน้าตาครับโอ้ย สดครับมันจะมีความหวานจากเห็ดเนาะแล้วความเปรี้ยวจากใบมะขามนะครับนี่ครับ สดเข้าไปเดี๋ยวเติมน้ำปลาร้าลงไปเลยครับ เดือดเดือดก็เติมน้ำปลาร้าไปหน่อย เชือบเอาใบเอาใบแมงลักมาใส่ให้หน่อย จบเลยอะหิวข้าวแล้ว
แมงลักเลยนะ
ใส่แล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็คนๆก็เสร็จพิธีครับ
ปิดเลยเนาะปิดแก๊สเลยเนาะ
นะ ปิดเลย
โอ
หอ้ม
ตัวน่ะ หอมเลย แต่แซ่บ
ผมหิวข้าวมากเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วเนี่ยจะเป็นปิโอเค
เดี๋ยวตักให้
โอ้หอมนะหอมหอมหอม ป้าโถ มาแล้วครับพี่น้อง แกงเห็ดห้าครับพี่น้องวงโอ้ยนี่ครับสดกันหม้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยครับราคาก็เดียวกับเนื้อวัวนะเนี่ย นี่ครับ
แพงกว่าเนื้องัวอะไรอยู่นะ
แพงกว่าเนื้อวัวอีกนี่ โอ้ยหิวข้าวหิวข้าว เป็นไงโอ้
แซ่บ
มันหวานๆนะ
แซ่บ
ฮ้อนเด้
อืมเสียงแต่มันร้อนนะน้ำได้น้ำน้ำได้น้ำกลิ่นนี่
มันบ่เย็นบ่เย็นง่าย บ่เย็นง่ายเด้
ฮ้อนเด้อ
ระวัง
เห็ดมันมันดูดความร้อนอ่ะ
ระวังมาข้างคอน่ะ
เป็นไง จ้าเป็นไงรสชาติล้ำก่อน
สุดยอดเลยค่ะ
สมใจยากก่อน
ลำแม่แม่
อย่านางล้ำก่อน
เออลำ
อ๋อจิ้มจิ้มพอครับเหมาะเหมาะเลย โอ้
อ่ะลุงเด่นชิมดู
ดูเหงื่อผมไหมหิวข้าวจะเป็นปีนะครับ หิวข้าวแบบประมาณบ่ายโมงกว่าแล้ว
เย็นทั้งห้า
มื้อเช้ากินแต่ขนมปังนะตอนเช้า
เดี๋ยวเราตักแบ่งไปให้ยายทวดด้วยเนาะ
อืม อืม
เออเอามือให้ถวดเลย
กรอบ หวาน
เจ้ายายทวดนะคะก็จะหม้อขนาดนะ
อืม ได้
โอ้
ข้าวกัน ลืมได้เหงื่อไหล
แบ่งกันแบ่งคู่อ่ะ พี่ก็ต้องแบ่งแม่กินแต่แต่กินมันมันด้วย
โต๊ะมันแบบจะโต๊ะกินข้าวครับมันเป็นโต๊ะ ทำอาหารเนี่ยมันนั่งกินกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวปีใหม่เสร็จนี่เขาน่าจะมาส่งแล้วมั้งที่เราไปสั่งไว้อะโต๊ะกินข้าว
เรารู้มือเลยอาหารใกล้ๆ งองอเราอาหารไหน
โอ้ฮ้อนตอนก็เย็นนะ กินฮ้อน
บอกเพื่อนกินไหม
กินฮ้อน
มาชิมดูเห็ดดู เห็ดแบบอ่อนๆเลย สุดยอดราชินีของเห็ดนะครับเห็ดหน้าห้อนดูเงือโรงเรียนนี่วันนี้ อากาศเหมือนกับคนเหนือห้องจะเป็นปีเข้าครับจะเป็นลมหิวเข้าแบบดูเหงื่อ หิวจนเหงื่อแตกอ่ะ
วันนี้เหมือนอากาศมันจะฝนตกด้วยก้า
อากาศอย่างเงี้ยคือเห็ดออก
อืม
ผมสังเกตได้ถ้าเหงื่อผมอย่างนี้นะ
เป็นมันเลย
ถ้าเห็ดไม่ออกก็ฝนตกอืม
เอาเอาเห็ดห้า
อืมดูเหงื่อกินข้าวไปเหงื่อ
อ่ะ
โอ้แซ่บหลาย
พอละนี่แกงเห็ดเด้ออันนั้นตองส้มตำ
อืม อืมไม่แซ่บ
ส้มตำกับมัสตาละ
ไม่เคยกินอะไรอร่อย อันนี้จานละพันก็ซื้อกินนะนะถ้าหิวอย่างนี้นะถ้าไม่กินก็คงจะ ตาย บอกโอ้แล้วครับตายเลยหิวเขา ครับ โอ้ กินข้าวทำ เมื่อกี้ข้าวปั้นเนี่ยหมดเลย โมโหหิวเป็นอย่างนี้นี่เองไม่ใช่โมโหหิวเขาเรียกอะไรกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ หนู ที่ในนิยายที่อันนั้นที่บอกว่าแม่เอากับข้าวกล่องข้าวไปให้น่ะ
มันน้อยสิ
โอ้ยเป็นเหมือนผมตอนนี้แหละหิวหิวมาก กี่โมงเนี่ย
บ่ายโมงกว่าแล้ว
อืม
บ่ายสองโมงละ
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยบอกข้าวเช้าของง่ายความกัน
กินขนมปังอันเดียว
กินขนมปัง ตอนนี้ว่าจะได้มาไวไง
เดี๋ยวจะออกมาก็รู้
ลูกก็นึ่งข้าวรอแม่ตั้งแต่เจ้านึกว่าจะออกออกออกบ้านกับเจ้า
กว่าหมอจะเส้นก็จะได้ยา
อืม
สิบเอ็ดโมงสิบครึ่งอ่ะกว่าจะออกมาก็ไปเก็บเห็ดอีกเห็นเห็ดแล้วก็หิวข้าวอีก
ดีนะที่ได้เห็ดอยู่นะถ้าไม่ได้เห็ดแล้วเลย
ถ้าไม่ได้เห็นที่ย่าบอกอยากกินนี่แน่
อ๋อ
ไปแวะตลาดบ้านเราอีกไปซื้อเห็ดฟางใจอยากกินเห็ดเห็ดตัวนี้แหละ
แกง เสีย
แต่ว่าตั้งใจมาแกงเห็ดฟางแต่ว่าทางกลับมามันมีหมายลับลุงเด่นไง
อืม <laughs> บอกว่าใดบอกว่าใด <laughs> บอกว่าใดยังมาแรงสิไปรักเบิ่งอีก
ออกไม่ได้ อธิษฐานในใจว่า ขอเห็ดสักสองสามดอกนะแกงให้ย่ากินนะแม่แม่ย่าก็บอกว่า ขอสักสองสามดอกนะได้สักสองดอกก็ยังพอให้แกกินแบบแกงกินตอนเที่ยงนี้ ขับรถมา จอดปุ๊บย่าเห็นคนแรกเลย
อืม
ไม่ได้ซื้อสิลูก
อ๋อมาซื้อแล้ว
อ๋อ
<laughs>
รถยังได้กินรถแต่หนังได้ตั้งเสียงนะก็อย่างเงี้ย
อืม
เล่นนี้ได้ว่ามันเนี่ยเนาะใส่แว่นเนี่ย
อ๋อใส่แว่นเลยเห็นเลยมันชัดอ่ะ
ใส่แว่นเออใส่แว่นหันดอกใหญ่ๆ
<laughs> คนมันอยากกินเนาะมันถึง
เรื่องกับฝันเป็นจริงฝันเป็นจริง
คนมันอยากกินมันเลยได้กินแต่
ก่อนแล้วปุ๊บผมว่าหาฝั่งนี้แหละมันเคยออกฝั่งนี้ไงปีก่อนอ่ะ ผมไม่มีย่าบอกนุ่นใช่ไหมน่ะ
อ๋อไปอยู่แห่งฟังหนึ่งกะ
อืมมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ที่เฮาดูนั่นมันมีอะเนาะ
อืมมันไปดูมันไปออกอีกฝั่งหนึ่ง
เต็มถุงว่าเดี๋ยวเอาเข้ามาไว้ในรถก่อนเดี๋ยวไปหาครับเดี๋ยวคนอื่นเปิดมาหันใจ
หมายลับเนาะ แซ่บหลาย โอ้เดี๋ยวกินผลไม้เสร็จเออกินกับข้าวเสร็จเดี๋ยวพาไปเก็บผลไม้ต่อ
อะไรขนุนเหรอขนุนบ้านเรา
อืม อืมขนุน กินขนุนอร่อยขนุนสุกคาต้นเลย แล้วก็ พามาเก็บลิ้นจี่ ลิ้นจี่พันค่อมนะครับที่เก็บเมื่อวานเนี่ยหายากมาก
ลูกเล็กๆลูกเล็กบอก
เอาว่าท่านในเหมือจะเต็มว่าเนี่ย
ลูกเล็กๆในหมู่บ้านนี่เหลือไม่กี่ต้นนะครับเขาขายกิโลสองร้อยนะ อืมปีหน้านี่ผมจะ
แต่
ตัดแต่งกิ่งดีๆ
ชำ เอาชำชำก้ามันสักสองสามก้าไปปลูกที่สวนด้วย
ทาบกิ่งมั้ง
เออทาบกิ่งใช่ไหม
ทาบกิ่งเดี๋ยวขายเอาเงินซื้อบ้านคืนก่อน
ปัดโท
เขาขายใน Lazada ก้าละสองร้อยห้าสิบ
พันในนี่นะ
อืม
นะ
เขาขายลูกละกิโลสองร้อย
กินเสี่ยงใจลงใช่อ่ะเตี้ย
อืม โอ้แม่กินข้าวนักอยู่นี่น้อหิว
กินมั้งเข้ามามากินมากินเฮ็ด
เออกินเลยเจ้า กินนักนัก
โอ้ อร่อยมากไม่เคย อยากให้ เอฟ ซี ได้กินจริงๆนะ
โอ้ยมันหายากอืม
ทั้งหวานทั้งกรอบ
อืม มันหนอก
ละมุนลิ้น
มันหนอก
ด้วยความเปรี้ยวจากใบส้มป่อยใบมะขาม เวลากินเข้าไปเนี่ยถ้าจะเพิ่งมีเวลานะตำน้ำพริกข่าด้วยหน่อยหนึ่ง เหมาะเลย
น้ำพริกอ่ะเด่นมีโลในหอมมันหอมอ่ะ
บะตำนะครับหัว
อือหือ
ของย่าแกงให้อีกถ้วยหนึ่งเพราะของย่าไม่ไม่ใส่ปลาร้าไม่ใส่เผ็ดไม่ใส่กะปิอันนี้อันนี้มันก็ไม่ได้ใส่กะปิอ่ะกะปิอยู่หลังรถ เอาไปทำซี่โครงมันก่อนยังไม่ได้เอาลงแต่ไม่มีเวลาไปเอาความหิวใส่ในน้ำปลาร้า
จะใส่ปลาร้า
อืมครับ ของย่านั้นต้มแบบล้ำก็แม่
หาไปเสี่ยงนะ
เต็มถ้วยนะของย่าก็แกงให้หม้อหนึ่งคนเดียวเลย
จะเสี่ยงอ่ะ
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง
จะเสี่ยงอ่ะ
อืม
แม่ดู
ไปกินข้าวเสร็จเดี๋ยวพาไปเอาขนุนต่อไอ้ไอ้
อร่อยมากเลย
ลิ้นจีมันพันอย่างเหรอ
อ๋อพันธุ์นั่นนั่นพันธุ์ค่อม
มันมาจากไหนครับ
ลิ้นจี่ เออมันมาจากสมุทรสาคร
ว้าวผู้ใดเอามาล่ะสมัยนั้น
เตี้ยผิน เพิ่นเพิ่นเป็นเตี้ยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันนั้นพุทราเตี้ยผิน
ฮะ เตีย
คนไทยเพิ่นเคยเฮ็ดอันสวนอยู่สมุทรสาครเพิ่นมาซื้อที่อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
อ๋อ ตอนนี้เหลือไม่กี่ต้นเลยบ้านหลังใหม่เนาะ
เหลืออยู่สองต้น
ฮะ
เหลืออยู่สองต้น
เนี่ยไหนต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งอยู่บ้าน
ส่วนยายพันธุ์ไง
สวนเพิ่นนั่นล่ะ
ที่สวนยายพันธุ์นั่นนะ
เออสวนยายพันธุ์ที่เพิ่นขายยายพันธุ์
โอ้ อันนี้ถือว่าโชคดีมากเนาะเราได้ไอ้ต้นลิ้นจี่พันธุ์ค่อมเดี๋ยว
อันนี้เมื่อก่อนนี่ค่ะแต่งกิ่งมันสิลูกใหญ่กว่านี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้ให้ยายช่วยแต่งกิ่งหน่อยไปไปไปดูหน่อยพาไปเก็บแป๊บนึงเดี๋ยวให้ปองคุณไปคนไปเก็บแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บขนุนด้วยไป
พูดไปค่อนหมิ่นให้แม่กินได้ด้วย
ไอ้ลิ้นจี่เพิ่งเมื่อวานก็แปลกๆเนื้อของเขาสีทองนะ
ไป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 ดูหน่อย
นะครับสีทองแล้วก็รสชาติหวานหอมไม่มีเมล็ดครับเนี่ยต้นลิ้นจี่พันธุ์ค่อม
คุณเจออะไรคุณเห็นไหม
ปีหน้าเดี๋ยวจะให้ยายทันนี่มาช่วยแต่งกิ่งดีๆให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอยมาชิมดูครับ เอา โหนี่ครับสุดยอด เอาเอาอีกด้านหนึ่งสอยอีกด้านทำแง่มไปละ
เอาปองคุณซีคือแม่กินนะก้า
นู่นครับ ปีนี้มันยังมันไม่ได้ดูแลมันดีนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย สุกร สุกรลิ้นจี่ทั่วไปนะ
ผมเห็นขนุนที่เรามาเก็บเมื่อวานด้วย
เห็นเห็นขนุนไหมปองคุณ เห็นไหม เห็นอยู่นะอ๋อ
เอาคุณมาจับต้อยแม่แล้วแล้ว แล้วหนึ่งสองสาม
ลิ้นจี่พันค่อมครับ เออนั่นแหละเอาเอาพวกเอาพวกนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้นี่นี่ลิ้นจี่พันค่อม โอ้โหเรามีต้นเรามีก้าพันมันครับมีสองต้นในหมู่บ้านนี่นะ นี่นี่นี่ปอคุณมาดูนี่อ่ะมาแกะให้ดูก่อนนี่ พันค่อมของแท้ครับ นี่หน้าตาของพันค่อมลองแกะดู
เมื่อวานกินอร่อยอร่อย
ปกตอนนี้คือลิ้นจี่ทั่วไปยังไม่ออกนะถ้า ยังไม่ออกนะแต่ที่นี่ออกแล้วครับแล้วดูนะเนื้อเขาจะสังเกตดีสีน้ำตาล
เนี่ยมันจะเอาเสีย
จะออกเป็นสีน้ำตาลนี่
แล้วเนื้อมันกรอบ
เนื้อมันกรอบและหอมครับ เขาขายกิโลสองร้อยอ่ะ
ชีมาลำไย
ออกฝาดนิด
สีไม่เหมือนลำไย
อ่ามันไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรไงเนี่ยพวกคุณ นี่อ่ะ
อืม
ชิมเลย
ๆอืมอร่อย
อืมนี่นี่ นี่โอ้โหอะไรพ่อจะชิมหน่อยหิวหิวอยากกินกินข้าวเสร็จ
<laughs> อืมให้พ่อเด่นชิม
กินข้าวเสร็จแล้วคืออยากกินผลไม้แล้วไง มันหากินยากนะครับ พันค่อมเพิ่งได้ยินเมื่อวานนี่แหละ เคยมันมีอีกต้นหนึ่งอยู่ที่สวนยาผันนะที่ผม
ปองคุณระวังอันนั้นนะลูกมะเพ่
ที่ผมเคยพูดพูดให้ฟังกันนะเนี่ยสีออกสีน้ำตาลแล้วไม่มีเมล็ด
แต่แต่ที่สวนยายพันธุ์ที่เก็บมาตอนมันใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะ
อืมตอนนี้มันแรงแต่แล้วเขาไม่ค่อยไม่ได้ดูแลมันเลยไง
เนาะ อืม
ดีแล้วที่มันยังออกลูกให้ เดี๋ยวผมจะตอนกิ่งไว้เยอะๆเลย นะตอนกิ่งตอนกิ่งไว้ อืม
ตัดให้มันสั้นลงอีกสักหน่อยไม่ให้มันสูง
อืมแล้วก็ ตัด
อืม
แต่ว่าถ้าปีนี้เราอยากได้กล้าพันธุ์มันเยอะๆเราไม่ต้องตัด
เหรออ๋อเราชำก่อนใช่ไหม
เราเราทาบกิ่ง
เราทาบกิ่ง
กว่าได้หมดนี่ก็เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวไปเอาขนุนต่อปะ
ไป
หวานอร่อย สอยมาให้หมดเลยเนี่ย
ไปปองคุณไปเอาขนมกับพ่อไป
วันนี้ดำแล้วนะปะคุณ ขนุนวันนี้ดำแล้ว
ปองคุณจะปีนเหรอ
นั่งเดินหน่อย
ระวังมีดเด้อมีดมีดมีดมันจะซอย แขนตัวเองได้หนึ่ง
รู้อยู่ คนเสียบเอง
เหรอ
มันสุกแล้วมัน ดำแล้วน่ะ ถ้าเมื่อวานพอดีอ่ะ
ไหน นู่นเลยเหรอ
จะขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้
เอาไปไปไป
เมื่อวานนี้พอดีพอดีเลย
เมื่อวานพอดีเลย
โตเร็วมาก
ปองคุณหลบเด้อ
อืมแล้วแล้วขึ้นแล้ว
ให้พ่อเด่น เดี๋ยวมีดมันจะสับหัว
มันมันเสียบคาอยู่กิ่งด้วยนั่นน่ะมันไปอยู่ตรงกิ่งแล้วมัน
อ๋อมันไปอยู่ตรงนั้น
กิ่งมันรัดอยู่ เอาออกได้หรือเปล่าไม่รู้
ระวังตกใส่หัว
โอ้ยมันต้องแม่ขึ้นว่านี่
ฮะ จะเป็นลิงเหรอ
<laughs>
เธอถึงจะขึ้นได้
เอาแล้วงั้นเธอก็เป็นลิงสิเธอถึงขึ้นได้ <laughs> พอลิงอันนี้ลูกลิง แม่คน
แม่ลิง
แม่ <laughs> เป็นแม่คน
อึ๊บ
เบิ่งพอเด่นไปแล้วพอลิง หืม หืมหืมหืมระวังเด้อ
โอ้มันโดนอันนี้โอ้ยเละหมดละ
ได้ไหม
เละหมดละสุกเกิน เอาครับหน่อย
หืม โอ้โหโอ้โห <laughs> พ่อลิงลงเกือบไม่ได้ กลับโดนมีดละ
ไหนป่าดูได้พวกคุณ ขอให้มันกินได้นะ
อืม
เมื่อวานพอดีเลยอ่ะพวกคุณ
ใช่เมื่อวานพอดีเลย
โอ้ได้อยู่จ้าได้อยู่
อ่ะ อื้อหือ มือตีอีกละ
ไม่ก็นะมันแช่มันหนาวแล้ว
มือตีอีกละ
เหลืออีกสี่ห้าลูกน่ะ
ถ้ามันแก่แล้วเราก็ลงมาเลยก็ได้นะ
มันยังไม่แก่ นี่ดู โอ้
อื้อหือ
นี่
อืม
ใช้ได้อยู่ เสียดายนะถ้ามาก่อนอีกสักสองวันนี่
ลองกิน
มันฝนตกด้วยไงเนี่ยมันเลย
อื้อหือ
หวานจับเลย
หวาน
มือก็สกปรกมากเลย อืม
เอาเหงื่อประเด็นแล้วคุณ
หมูข้าวมันกิน มันมีต้นมะกอกด้วยนะ อืมอร่อย กินไหม
ทำ
เสียดายเอา
เดี๋ยวป้อนนะกินไหม
ไม่ไม่
คุณกินไหม
ไม่
กินไหมปองคุณ
ทำไม
ไม่
อร่อยเลย
นี่กินได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อิ่มอิ่มชีสบอลอยู่
กินชีสก่อน โอ้ยเสียดายเนาะ
อุ้ย
นี่ยัง
ของคุณดูดิเป็นไรวะน่ะ
เออแผล
เลือดออกเลย
แผล
เลือดออกเลยอ่ะ
เหนื่อย
อืม นี่คือ
ลองกินอีกสักคำสิ
มานั่ง มานั่งชิมนี่มันก็ปวดหัวเข่าแล้ว หวานเลย
ตัดไปไหมตัดไปนี่ไหม
กลับไปข้างหลังแล้วมันกินได้อยู่นะ
เนาะ
ไม่
ข้างในมันได้อยู่
อืมอร่อยดี
อ่ามดขึ้น
อ่ะเดี๋ยวให้แม่ตัดให้แม่ตัดไป
มดขึ้นมดขึ้น
น้ำมดอ่ะ
เอาลิ้นจีอันนั้นไปฝากอย่างนะไป เก็บก่อนเอาลิ้นจีนั่นไปฝากอย่าง
ครัวบ้านทุ่งครับปาดกันตรงนี้เลย
อืมอันนี้มันแข็ง
แสดงเอาเม็ดมันไปต้มฮะเอาเม็ดมันไปตากแดดนั่นนะต้ม
มันจะเป็นอะไร
เอาอย่างนี้ไปได้ไหม
เออได้เอออย่างนั้นเอาอย่างนั้นเอาสัก
เอา
ถ้าเอามีดมันเป็นตัวเตแล้วตุ่ม
เอ๊ะเราไม่มีอะไรมาใส่เนาะ
นี่ไงใบใบไม้เนี่ย
บางคนวิ่งไปเอาจานที่บ้านเดี๋ยวไปแม่จะจะแชะแชะแชะไว้รอไป
โอเคนะครับ
อืม
วันนี้ผมวิ่งไว
โอ้น่ากินอยู่นะพอคุณดูดิ
หืม
สีเหลืองอร่ามชามเลยตรงหัวข้าวคั่วข้างในมันอาจจะแฉะหน่อยนึงแต่ว่า เอ่อ
เราก็ตัด
มันตัดตัดหัวคั่วข้างล่างมันออกนะครับแล้วก็ กินได้กรอบหวานอยู่ รสชาติดีพวกคุณลองชิมดูไหม
มีแมลงด้วยเนี่ยแมลง
อืมมาเลย
อืมนี่แหละปลอดสาร
ไม่
ฮะ
มันคืออะไรนะ
คืออะไรอ่ะ
แม่ลองดู
ฮะ
เห็บปะเนี่ย
ก็เป็นแมงบกของคุณ โอ้ยังเหลืออีกหลายลูกเลยเห็นไหมเนี่ยนี่ครับเดี๋ยวอาจจะได้กินลูกที่มันดีๆหน่อยเพราะลูกอื่นไม่ดีเลย
อ๋อไม่เป็นไรไอ้นั่นนึกว่าหนอน
เล่นอะไรของเธอเนี่ยเล่นขายของเหรอ
มันคือให้ไก่
ไม่
ฮะ
เนี่ยเราก็ดูไงว่ามันได้หรือเปล่า
พอแล้วมั้งมีใครกินเยอะขนาดนั้น
มันเนี่ยมันมันไอ้นี่ตรงนี้มันแข็งๆหน่อย
เออพอละเอาเอาแต่
อยาก
อย่า
เออพอละไปเอาไปให้ยา
ไปให้ย่านะพวกคุณเอาไปให้ย่านะ
ไปให้ยากินไป
ให้ย่ากับให้ยายนางเด้อไป
ไปไปแล้วครับ
อันนี้เอาไว้อย่างนี้เหรอเดี๋ยวมันจะสลายเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวก็เมื่อวานมันก็สลายแล้วนะ เดี๋ยวอีกสองสามวันก็มาเก็บเม็ดมันไปคั่วต่อ
ค่ะ แล้วเราไปเอาอันนั้นไหมลิ้นจี่ไหม แม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลิ้นจี่เอาลิ้นจี่แป๊บนึงแล้วค่อยกลับไปไปไป
เป็นยังไงนะถ้ามันโตจริงๆมันจะโตขนาดนี้
ไหนนี่ โอ้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้เหรอ
นี่นี่
โอ้
ใหญ่
เดี๋ยวเปรียบเทียบกับอันอื่นดูหน่อย
นี่ไงที่ที่เรากินคือมันไม่สมบูรณ์
ของที่เรากินเอาแกะๆดูหน่อย
มันสตรอเบอรี่มันสตรอเบอรี่
แล้วปองคุณกินแล้ว ปองคุณแกะหน่อย
แกะแกะแกะ
แม่ผมยกมา
แกะให้ดูหน่อยโอ้
นี่นะ
รสชาติ
หัวก็ไม่เสียเนาะ
ไม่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 มีหนอน
โอ้อันใหญ่อย่างนี้จะมีเมล็ดหรือเปล่า โอ้ถ้ามันได้ใหญ่อย่างนี้โอ้นี่อันนี้อาจจะมีเมล็ดหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะมันมันผสมพันธุ์หรือเปล่า
ฮะ
<laughs> นะ
แต่ ปกติลิ้นจี่พันธุ์นี้เขาจะไม่ใหญ่นะ หวานมากแต่มีเมล็ด
อ้าวทำไมมีเมล็ดอ่ะ
หอม เนื้อแห้ง ผิวเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆรสชาติดีมากครับ
แต่อร่อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
อร่อยเหมือนกัน
มีเมล็ดไหมมี
มีลูกมีเมล็ด
ลูกเอาไหม ไม่หวานอันนี้
เอ้ยเอามันเอาเอาเมล็ดมันไปเพาะได้ไหมนะ
แต่มันหวานมันหอมมากก็กินน้ำลิ้นจี่ไหม มันหอมเหมือนน้ำลิ้นจี่นั่นเลยเออคือแบบเหมือนเขาแต่งกลิ่นมาเลยครับหอม
จริงอ๋อ
กินไม่ว่าผมนึกว่าลำไย
อืมอร่อย <laughs> ครับนะเดี๋ยว
ของคุณบอกว่าองุ่น
มีธุระต่ออยู่นะ
อ่า
ก็จะไปทำธุระต่อแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเดินทางกลับไปทำงานกันบ้าง อาจจะหยุดยาวต่อหรือว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับอ่า
ค่ะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเดินทางปลอดภัยเนาะลุงเด่นเนาะ
ครับ หมายผมต้องไปตามหาหมายลับ
<laughs>
ผมมีหมายลับเห็ดห้าผมสามที่
เออไปไปไปดู
คืออยู่ได้ดูอยู่ดีถ้ายืนเฉยๆเหงื่อไหลอย่างนี้นะยืนเฉยๆแล้วเหงื่อไหลอย่างนี้นะ
อากาศอบอ้าว
ออกแน่นอนครับมันเป็นเห็ดพวกนี้เป็นเห็ดราเห็ดเชื้อราบางอย่าง ถ้ามันแบบ ร้อนอบอ้าวฝนตกร้อนอบอ้าวฝนตกเนี่ย ราพวกนี้เขาก็จะออกเขาก็จะทำงานถ้าเหงื่อไหลอย่างเงี้ยเป็น
อืม
เป็นเหมือนจะเป็นไข้เป็นแบบร้อนๆหนาวๆเงี้ยใครใครมีหมายแล้ว
อุ้ย <laughs> ร้อนร้อนหนาวหนาวๆอ๋อ
เหมือนเหมือนจะ อืม เขาไม่ได้ไปไหนมีแต่เทินแหละ พูดแล้วหน้าโมโห ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับครัวลุงเด่น Family อ่าเจ้าของช่องปิดคลิปหน่อยดีกว่า
ของคุณอยู่ไหนมาหาแม่หน่อยเร็ว
อืม อืม อะไรอ่ะ ไปนะจะไปไปด้วยไหมไปหาไม้ไม้ไม้เด็ดไหม
ไปสิชอบ
ฮะ
ชอบไปด้วย
เออเดี๋ยวอาจถ้ามีก็อาจจะถ่ายคลิปให้ดูนะ
ค่ะ
ภารกิจตามล่าหาหมายลับเห็ดห้าเห็ดเพิ่ง
อืม หาเก็บเห็ดหน้าค่ะ
เออ
ชอบน้องฝ้ายชอบเป็นคนชอบหาของป่า
อ่า
ป่าป่าไปไปด้วย
ไปแล้วนะครับ
ค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ค่ะฝากดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ไทยนะคะ
ไปแล้วครับ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องครัวลุงเด่น Family ด้วยนะคะไปแล้วค่ะ
ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ